สวัสดีท่านผู้ชม ก่อนที่จะเดินทางกลับนะ เดี๋ยวเราก็จะมาขนอิฐบล็อกนะฮะ ขึ้นรถซะก่อนนะครับท่าน อิฐบล็อกนี่ไม่ได้ใช้แล้วนะท่าน เดี๋ยวขนกลับนะฮะ
โอ้ก็ได้งอกสองลูกหวาน ไม่ฮู้ใครเจ้าสนาม
เออ เรียงดีๆเออ
เจ้ามาแล้ว
ยัง
พุ่นพุ่นพุ่น
หาเรื่องดี
พากันเก็บอันนี้เนี่ยเด้อบัดแล้วเด้อ เก็บพยางนี่เนี่ยเด้อ แล้วก็เอาจอบมาเกียร์ทางจังน้อยเนี่ยเด้อ จอบมองนี่นี่ อืมวาง อืมวาง อ่ะตัวน้อยๆบ่เอาดอก เออสมนันบ่เอา
ว้าวตัวน้อยนี่เอา
อ่า
นี่ก็พอแล้ว
อืมพอ
ทั่วก็ไปไว้ให้